ทุกคนนี่คือช่องผมในอะไรว่า ค้นหาอะไร นี่คือ นี่นะครับทุกคน คือแบบ เป็น ช่องผมในคอมผมนะครับ นี่ นะครับ คลิปผมในคอมผมถ้าไม่เชื่อดูคลิปยาวได้ คลิปตอนเล่น Free Fire ครับ นี่ยังดูได้อะครับ เห็นไหม
มันโดนน้องจัด น้องค้าได้สองคน
พี่คะได้
แต่ว่า
เนี่ย
พี่ตี
น้องหยุด เดี๋ยวพี่ทำเอง นั่น
อุ้ยน้องได้สามคน
พี่ได้4 คน
Resources here.
วิชาซิตี้ตาย
มีดาบปะ
เป็นไงครับทุกคน
มา มีไหม
ไม่ถูก
ชอบแบบ
ยังดูได้อะครับ